ขอเรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระอาจารย์ภาคภูมิติขปัญโยโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ กราบ กราบ
ตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ทันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพภาคณมการังกโรมาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอเจริญพร มหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนาทุกท่านนะ ก่อนที่เราจะประกอบพิธีกรรมวันนี้ ก็ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านเลย ทำตามหลักวิชาโดยการนั่งกลั่นจิตกลั่นใจของเราให้ใส ให้สะอาดให้บริสุทธิ์กันสักครู่นะ ก็ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านเลย ได้หลับตาเจริญสมาธิภาวนา โดยปล่อย ใจตามเสียงที่พระอาจารย์หลวงพี่จะได้นำ ก็ให้เราทำให้ถูกหลักวิชา ให้อยู่ในท่านั่งขัดสมาธิ หรือในท่านั่งที่เราสบาย ปรับกายของเราให้สบาย ทุกส่วนของร่างกายเราผ่อนคลาย ให้รู้สึกโล่งว่างเบาสบาย เบาเหมือนขนนก เบาเหมือนปุยนุ่น เบาเหมือนกับอากาศให้กายเราสบายและเบาอย่างนั้น จากนั้นเราก็หลับตาของเราเบาๆ หลับตา พอสบาย ซ้ายขนตาชนกัน คล้ายๆเวลาเรานอนหลับเอาขนตามาชนกันพอไม่ต้อง ปิดตาสนิท เราปิดเปลือกตาของเราพอสบาย ขนตาชนกันพอ พอกายเราสบายใจของเราสบายดีแล้ว จากนั้นเราก็ค่อยๆหย่อนใจของเรา ลงไปในที่ว่างกลางตัวตรงไหนก่อนก็ได้นะ หย่อนใจของเรา ไปในที่ว่างๆ ตรงไหนก็ได้ ตรงไหนก็ได้ให้เราหย่อนใจไปสบายๆใจของเราลอยนิ่งๆอยู่ที่ในที่ว่าง ที่โล่ง ไม่มีผนัง ไม่มีกำแพง ให้เป็นที่โล่งๆว่างๆใจเราก็ลอยนิ่งๆในที่ว่างตรงนั้นแหละ อย่างสบาย ต้องเป็นสภาวะใจที่สบาย สบายในที่นี้ก็คือต้องไม่มีเครื่องกังวลใจ หยุดคิด หยุดนึกถึงสิ่งที่ผ่านมาในอดีต หยุดนึกถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต ปล่อยใจของเราให้ว่างโล่งเบาสบาย ให้โล่งเบาสบายแบบนี้นะ จากนั้นทุกท่านก็นึก กำหนดนิมิตของใจของเราขึ้นมาเป็นดวงแก้วกลมๆใสๆ นึกว่าใจของเรา มีลักษณะเป็นดวงแก้วกลมใส หรือองค์พระ หรือจะนึกว่าใจเราหรือตอนนี้นึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ก็ได้ วัตถุประสงค์ก็เพื่อให้ใจเรามีที่เกาะเกี่ยวมีที่หยุด มีหลักปักใจของเรา ใจเราจะได้ไม่ซัดส่ายไปในที่ต่างๆ เราเอาใจไปอยู่กับ ดวงแก้วองค์พระหรือพระเดชพระคุณหลวงปู่ ตามที่เราถนัดตามใจที่เราชอบ ตามที่ใจของเราชอบนะเราก็นึกถึงสิ่งนั้นให้ได้อย่างต่อเนื่อง ยาวนาน และที่สำคัญต้องสบายสบาย เราจะเอาบุญใหญ่ จากการบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ ด้วยรัตนบุปผา หรือดอกไม้อันเป็น ของงดงามหนึ่งใน บุญกิริยาวัตถุสิบประการก็คือดอกไม้ของหอม เป็นหนึ่งในบุญกิริยาวัตถุสิบประการ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่า บุญกิริยาวัตถุสิบประการนี้นะ ที่เราคุ้นเคยเช่นข้าว น้ำ การพาหนะ ที่หลับที่นอนที่อยู่อาศัย เครื่องลูบไล้ดอกไม้ของหอมอะไรอย่างนี้นะเป็นต้น ล้วนเป็นทางมาของบุญทั้งสิ้นเลย เป็นทางมาของบุญ แล้วเราได้ประกอบเหตุแห่งบุญครั้งนี้ในบุญญาเขตอันยอดเยี่ยม คือการบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ ซึ่งเป็นองค์แทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในอายตนะนิพพาน นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน แต่ที่นับถ้วนๆอยู่บนเจดีย์ก็เป็นล้านองค์ เพราะนั้นให้เรายังจิตของเราให้เลื่อมใส ยังจิตของเราให้ปลื้มให้ใสให้สว่าง ให้สว่าง คลุมภพทั้งสามเลย คือให้จุดของความสว่างสว่างที่กลางใจของเรา ขยายความสว่างออกไปรอบกายเรา คลุมบุคคลรอบข้าง บ้านของเรา ตำบลอำเภอจังหวัดประเทศ ประเทศเพื่อนบ้าน นานาประเทศจนกระทั่งคลุมไปทั้งโลกใบนี้ เราก็ขยายใจขยายความปลื้มความเลื่อมใสและความศรัทธาในพระรัตนตรัยในพระมหาธรรมกายเจดีย์ในมหาปูชนียาจารย์ ออกไปเรื่อยๆจนกระทั่งคลุมภพทั้งสาม กามภพรูปภพอรูปภพ ตั้งแต่เบื้องล่างคืออบาย อบายภูมิ อเวจีมหานรก จรดเบื้องบนคือ อรูปภพนู่นเลยให้ใจของเราสว่างไสว ใครที่ได้สัมผัสถึง กระแสความปลื้มใจของเราที่สว่างขนาดนี้ก็ให้ได้มีส่วนในบุญไปกับเราอย่างนี้เป็นต้นนะ วันนั้นให้พวกเราทุกท่านเลยนะทำใจของเราให้ใส ให้สว่างให้สะอาดให้บริสุทธิ์เพื่อที่จะได้เป็นภาชนะ รองรับบุญที่จะเกิดขึ้นจากการบูชา พระมหาธรรมกายเจดีย์ด้วยรัตนบุปผา ที่เราได้ตั้งใจ กระทำในทุกๆวัน ก็เรียนเชิญทุกท่านนะทำใจของเราให้ใสให้สว่างให้สะอาดให้บริสุทธิ์ เตรียมภาชนะใจของเรากันสักครู่หนึ่งนะ เมื่อใจของเราใส ใจของเราสว่างดีแล้ว ลำดับต่อจากนี้ไป ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านได้ตั้งใจ ประกอบพิธีกราบคำถวายรัตนบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์เป็นลำดับสืบต่อไปนะ
ลำดับต่อไปเป็นพิธีกล่าวคำถวายรัตนบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ สำหรับท่านผู้แทนนำกล่าวคำถวายรัตนบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ในวันนี้คือ กัลยาณมิตรจุฑามาสวงศ์สกุลวิวัฒน์ หันธรรมยังพุทธสาภควโต ปุพพาคณมการังกาโรมาเซ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะ
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา
มา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
รัตนบุปผานิ
รัตนบุปผานิ
สะปะริวารานิ
สปาริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
รัตนบุปผานิ
รัตนบุปผานิ
สะปะริวารานิ
สปาริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆะรัตตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
รัตนบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์
รัตนบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
รัตนบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์
รัตนบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ และในลำดับสุดท้ายนี้ <coughs> ขอเรียนเชิญท่านประธานบุญพิธีและผู้มีบุญทุกท่านได้ตั้งใจ รับพรเป็นลำดับสืบต่อไปนะ หลวงพี่ขออาราธนาบุญบารมีธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตเจ้าทั้งหลายทั้งปวง บารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยาย อำนาจคุณความดีที่พวกเราทุกท่านได้ตั้งใจสั่งสมมานับภพนับชาติไม่ถ้วนจนถึงปัจจุบันนี้ ให้บุญบารมีทั้งหลายเหล่านี้จงมาประมวลรวมกัน ให้เป็นดวงบุญที่ชัดใสสว่างติดแน่นที่ศูนย์กลางกาย ทุกกายทุกดวงให้ใสให้สว่างให้บริสุทธิ์จะดึงดูดสมบัติใหญ่สมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง ไปใช้สร้างบุญสร้างบารมี เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีบรมเศรษฐีผู้บุญวิชาธรรมกาย ให้เจริญยิ่งด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารบริวารสมบัติ ให้ถึงพร้อมด้วยที่สุดแห่งรูปสมบัติที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติที่สุดแห่งคุณสมบัติ ที่สุดแห่งลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพานวิชาธรรมกาย ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้ธุรกิจหน้าที่การงานค้าขายเจริญรุ่งเรือง ได้กำไรงานประสบความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม เมื่อถึงคราวเจริญสมาธิภาวนา ให้มีดวงตาเห็นธรรมได้เข้าถึงพระธรรมกายภายในได้โดยง่าย ได้สั่งสมบุญสร้างบารมีธรรมความดี ตามติดและติดตามมหาปูชนียาจารย์และหมู่คณะไปได้ตลอดชีวิตตลอดรอดฝั่งทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมจงทุกท่านทุกประการเทอญ
สาธุ
ตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
ขอเรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระอาจารย์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ กราบ กราบ